สวัสดีครับผมอีกจะพามารีวิวบ้านนะครับขนาดหกคูณเก้าเมตรนะฮะจะเดินทางไปที่ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้นะฮะสวยๆงามๆนะอีกจะพารีวิวก่อนจัดส่งนะครับผมหลังนี้นะครับมีอยู่สามห้องนะครับผมหนึ่งห้องน้ำหนึ่งระเบียงแล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์ครัวนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในเลยนะครับผมเราเตรียมจัดส่งวันที่วันที่ห้านี้นะฮะห้ามกรานะครับผมขึ้นมาจะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับผมตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับผมเป็นบันไดกว้างนะฮะหลังนี้ยกสูงหนึ่งเมตรนะครับผมเราไปยกสูงที่หน้างานนะครับขึ้นมาจะเป็นบันไดกว้างๆเสร็จนะจะเป็นที่นั่งบาร์นะครับเป็น terrace ระเบียงนั่งเล่นในร่มนี่แหละครับผมมีบาร์นะครับผมพร้อมเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้นะฮะแล้วก็มี sink นะครับผมเป็นที่ทำกับข้าวหน้าบ้านหรือวางของตู้กาแฟนะฮะไมโครเวฟได้นะฮะอ่ะขั้นตอนต่อไปโอ้นี่ระบบไฟฟ้าพร้อมติดตั้งนะครับผมนี่อ่ะไฟสวยๆงามๆมีไฟกิ่งด้วยนะครับนี่นี่ไฟกิ่งสวยๆสวยๆนะฮะนี่คือห้องโถงนะครับเข้ามาจะเป็นโถงนะครับผม หนึ่งห้องโถงนะครับผมและห้องด้านซ้ายมือก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะฮะนี่เราติดตู้คอน sumer พร้อมระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับอ่ะของเลเซอร์นะครับผมใช้ดีนะครับอ่ะเดี๋ยว test ไฟฟ้าให้ดูกันเลยนะฮะเรา test มาแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมห้องนอนที่หนึ่งนะฮะ อยู่ที่สี่เมตรนะครับผมขนาดสี่คูณสามเมตรกว้างๆนะฝ้าเป็นฝ้าไม้นะครับผมหลังนี้นะครับมีปลั๊กไฟอย่างดีนะฮะยี่ห้อฟิลิปนะครับผมใช้ติดตั้งวัสดุเกรดดีให้ลูกค้านะฮะพร้อมสายกาวนะครับผมหลังนี้หลังนี้มีห้องน้ำนะครับอ่าเป็นบานสไลด์นะครับผมประตูเกล็ดปือสไตล์ห้องน้ำนะครับผมนี่ภายในจะเป็นแบบนี้นะฮะเราเจาะโล่งๆไว้ลูกค้าจะไปทำเป็นคานปูนนะครับเพื่อที่จะใช้งานให้แข็งแรงและทนทานในการใช้งานระยะยาวๆนะฮะถ้าเกิดว่าบนพื้นไม้อาจจะมีรั่วซึมได้นะครับผมแน่นอนอ่ะต่อไปมาดูห้องนอนที่สองนะครับผมขนาดอ่าสามคูณสี่จุดห้านะครับผมสามเมตรคูณสี่เมตรห้าสิบกว้างๆเลยฝ้าเป็นงานฝ้าไม้นะฮะหลังนี้นะฮะมีประตูสไลด์ออกส่วนตัวต่างหากอีกด้านหน้าบ้านนะครับผมอ่าจะพิเศษนิดหนึ่งนะฮะมีสไลด์ข้างระหว่างห้องโถงด้วย แล้วก็มีสไลด์หน้าบ้านด้วยนะครับนี่เพื่อที่จะออกมานั่งหน้าบ้านนะครับสบายๆนะครับผมหลังนี้นะฮะไปจัดส่งที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษฮะโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับตอนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสวัสดีครับ